สวัสดีครับ มารับฟังเรื่องผีหลอนๆ กันครับ กระสือในคืนเดือนดับ กลางทุ่งบ้านหนองผักแว่น คืนหนึ่งในเดือนแรมที่มืดสนิท ไม่มีแม้แสงจันทร์ เด็กสาวชื่อฝ้าย พลัดหลงออกไปในป่าหลังบ้าน เพื่อตามหากระต่ายที่เลี้ยงไว้ แต่สิ่งที่เธอพบนั้นไม่ใช่กระต่าย เสียงแปลกดังขึ้นจากโพรงไม้แก่ริมคลอง จ๋อ จ๋อ เสียงเหมือนใครกลืนเลือด แล้วเรียก ฝ้ายสะดุ้งหันไปมอง เห็นร่างเรืองแสงคล้ายหัวคนลอยมากับลม ลำไส้ห้อยย้อยแดงฉาน เหม็นคาวเหมือนเลือดหมูที่ค้างข้ามคืน หญิงชราเจ้าของเสียงคือยายพุ่ม คนที่ชาวบ้านลือกันว่าเป็นกระสือรุ่นเก่า ผู้รักษาสมดุลแห่งความสยอง ยายพุ่มบอกว่า ผู้หญิงในบ้านนี้ถ้ารักมากมักกลายเป็นผีกระสือ ฝ้ายไม่เข้าใจ จนกระทั่งเธอกลับบ้าน พบว่าพ่อของเธอเสียชีวิตโดยไม่ทราบเหตุผล เลือดในปากเขาเปรอะ เหมือนถูกอะไรดูดออกไปหมด คืนนั้นฝ้ายฝันว่าเธอลอยขึ้นฟ้า ลำไส้เธอหลุดออกมาทีละส่วน เสียงกรีดร้องของเธอกลายเป็นเสียงเรียกผีดังไปทั่วหมู่บ้าน เช้ารุ่งขึ้น ยายพุ่มหายไป ฝ้ายเริ่มเดินเรื่อยๆ ไม่พูดจากับใคร ดวงตาแดงเหมือนคนอดนอนมาหลายคืน ชาวบ้านเห็นแสงวูบวาบลอยเหนือหลังคาทุกคืน แต่ไม่มีใครกล้าพูดชื่อฝ้ายอีกเลย ขอบคุณครับที่รับชมและรับฟัง